สวัสดีค่ะ ชื่อมายนะคะ เจ้าของร้านอารีโดนัทนมหมีค่ะ ชื่อจริงนางสาวอาริยายุพจรค่ะ จุดเริ่มต้นนะคะเอ่อเกิดจากการที่เราเริ่มอิ่มตัวกับธุรกิจออนไลน์แล้ว แต่ว่าก็ก็ยังไม่ได้เลิกตัดขาดว่าจะไม่ได้ทำออนไลน์ แค่อยากหาอะไรมาทำเพิ่ม เอ่อ ให้ถือว่าเป็นอีกทางเลือกหนึ่งแล้วกัน เพราะว่า อย่างที่บอกถ้าเกิดเราทำแค่อาชีพอาชีพเดียวทุกวันนี้มันก็เริ่มอยู่ยากแล้วพี่ก็เลยเลือกที่จะมองหาธุรกิจออฟไลน์สักสักอย่างหนึ่งถ้าเกิดวันหนึ่งธุรกิจนี้สำเร็จอย่างน้อยก็มันก็เป็นธุรกิจของครอบครัวเรา ในส่วนของธุรกิจออนไลน์ของพี่นะคะพี่ก็ขายหลากหลายอย่างเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นทั้งเสื้อผ้าเสื้อผ้าเออทั้งเป็นแบรนด์ของตัวเองแล้วก็จะเป็นพวกครีมพวก อ่าของใช้เครื่องครัวเยอะเยอะมากเหมือนกันค่ะในส่วนของออนไลน์ เอ่อต้องบอกว่าในส่วนของประสบการณ์ด้านทำขนมด้านทำโดนัทคือพี่ไม่เคยมีประสบการณ์มาก่อนเลย พี่แค่รู้สึกว่าพี่อยากลองทำอยากหาอะไรทำเพิ่มสักอย่างหนึ่งแล้วพี่ก็ลุยเลย ต้นทุนในการเปิดร้านของพี่ถ้าเกิดเอาเอาเป็นสาขาเล็กๆสาขาที่อยู่ต่างจังหวัดพี่เริ่มลงทุนที่ประมาณ สี่ถึงห้าหมื่น แต่ว่าในส่วนของสาขาใหญ่พี่เริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ สามแสนถึงสี่แสนบาท ความเสี่ยงด้าน เอ่อถ้าเกิดเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์พี่ให้สัก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ที่ยังเสี่ยงอีกหกสิบเปอร์เซ็นต์ที่พี่ เอ่อพูดถึงก็คือหกสิบเปอร์เซ็นต์ตรงนี้ที่พี่กล้าพูดว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ ได้เพราะว่ามันมันอยู่ที่ความพยายามของเราด้วย ปัญหาช่วงแรกๆจะหลักๆจะเป็นในส่วนของเรื่องพนักงานซะมากกว่า การคัดพนักงานเข้ามา การเลือกพนักงานส่ง นี่คือปัญหาแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็จะเป็นในส่วนของวัตถุดิบ ที่ในในบางอันไม่สามารถ เอ่อ control ได้เลยว่าเขาจะขาดสต็อกไปตอนไหน เอ่อถ้าเกิดในส่วนของพนักงานนะคะ ปัญหาที่เอ่อพี่แก้ก็คือก็ดูจากการที่แบบเขาเริ่มทดลองงานเพราะช่วงแรกๆที่พี่รับมาพี่ก็ไม่ได้เขาให้เขาทดลองงานให้เขามาลุยเลยแต่ แล้วก็พอพักหลังๆพี่เริ่มเจอแล้วว่าปัญหามันมันมีอะไรบ้างพี่ก็ให้เขามาทดลองงาน แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือในส่วนของตัววัตถุดิบ แต่ตอนที่พี่ทำแรกๆพี่ก็ไม่รู้ว่าสินค้าบางตัวมันจะขาดตลาด แต่พอช่วงหลังๆเราเริ่มรู้แล้วว่าช่วงเดือนไหนช่วงไหนที่แบบมันขาดตลาดพี่ก็เริ่มจะสต็อกไว้แล้ว เอ่อถ้าเกิดเป็นช่วงอายุที่แบบว่าให้ความสนใจกับโดนัทจะเป็นช่วงประมาณสิบห้าถึงสามสิบ สามสิบห้าปี จุดเด่นก็คือเอ่อไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัวเนื้อโดนัทเอง หรือว่าอาจจะเป็นในส่วนของความหลากหลายที่พี่เพิ่มให้ลูกค้า ไม่ว่าจะเป็น เอ่ออย่างที่พี่บอกว่าในร้านพี่อะ ตัวตัวที่ขายดีเลยก็คือจะเป็นตัวโดนัทนมหมี ถ้าเกิดเป็นของเจ้าอื่นๆ ก็จะมีอาจจะเลือกแค่หนึ่งสองสามแต่พี่มีทั้งหมดห้ารสชาติด้วยกัน แล้วก็ในอนาคตก็ยังมีแผนว่าจะมี เพิ่มอีกเรื่อยๆ แล้วก็จะมีในส่วนของตัว dip sauce แล้วก็มีส่วนโดนัทอื่นๆแฟนซีต่างๆ มีตัวเลือกที่แบบหลากหลายให้ลูกค้าไม่เบื่อ นี่น่าจะเป็นเอกลักษณ์ของร้าน ได้เลยค่ะ ถ้าเกิดในส่วนของ signature ของร้านของพี่ก็คือจะเป็นในส่วนของโดนัทนมหมี ตัวนี้จะเป็นตัวตัว top ของร้านเลย แวะเข้ามาก็ต้องได้ลองตัวนี้ก่อนนะ ฝากร้านอารีโดนัทนมหมีนะคะ พิกัดตั้งอยู่ที่จังหวัดมหาสารคามนะคะ เขตพื้นที่มมสใหม่นะคะ ฝั่งท่าขอนยาง ถ้าเกิดตรงเข้ามานะคะ ก่อนถึงมหาวิทยาลัยมหาสารคามเพียง ห้าร้อย เมตรนะคะ เวลาเปิดปิดของทางร้านเราโดยปกติจะอยู่ที่ประมาณ เที่ยงครึ่งจนถึงประมาณสามทุ่มครึ่งนะคะ หรือถ้าเกิดเลทเวลาเปิดปิดยังไงนะคะ เราจะแจ้งผ่านเพจอีกครั้งหนึ่งหากกรณีวันไหนที่ร้านของเราหยุดเราก็จะแจ้งผ่านเพจอีกครั้งนึงค่ะ ฝากร้านอารีโดนัทนมหมีด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ